สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ทุกท่านครับที่นิยม สมเด็จ วัดระฆังนะครับผม องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมครับผม องค์นี้ผมจะถ่ายโดยใช้แฟลชนะครับผม เนื่องจากฝนมันตกนะแสงไม่พอนะ ก็เลยมันจะจะแสงมันจะจ้าไปหน่อยนะครับออกสีขาวไปนิดนึงเกินความจริงนะครับผม ยิ่งพระพระนี้เป็นเนื้อที่สวยมากนะครับผมเป็น เนื้อที่ดูแล้วมันหนึบนุ่มนะครับผม ผิวมันนะไม่ไม่ดูแล้ว ไม่หยาบกระด้างนะ โดน โดนแสง แฟลชหน่อยมันมันก็จะมีคราบมันมันก็จะมีมองเห็นแบบ มันวาวๆหน่อยนะครับผม ซึ่งดูดูตาม องค์พระแล้วก็เนื้อหานะครับผมก็จะมองเห็นนะว่ามี เอ่อรอยยุบรอยแยกนะครับผมรอยย่นหรือว่ามีรอยแตกรายงานนะ มีทั้ง เส้นนั้นหนาใหญ่ๆนะหรือว่าเส้นบางเล็กๆนะครับผม โดยเฉพาะด้านหน้าก็จะมองเห็นชัดเจนนะครับผมแล้วก็นะมองให้ดีก็จะเห็นสีขาวขุ่นขาวใสนะครับผมที่แยกออกมา ก็เกิดจากมวลสารนะครับผม ซึ่งมวลมวลสารนี้นะก็ดูนะครับผมนี่มองเห็นนะ นะครับผมก็จะมองเห็นเป็น สีขาวบ้างนะ สีอ่า เหมือนถ้าโดนที่มือจับอย่าง โดนมือจับนะครับผมมันจะเป็น สีคล้ายๆมันเชื่อมนะครับผมมันจะออกฉ่ำๆนะครับผม ตรงไหนที่โดนมือนะมันจะฉ่ำๆหน่อยนะไม่โดนมือมันก็จะไม่ฉ่ำมันจะขาวองค์นี้ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ลองเอามือจับๆมันจะฉ่ำฉ่ำเหมือนอะไรเอามือแตะแต่มันจะหนึบๆนะ เหมือนไข่ขาวนะเมื่อเวลาเราปอกไข่ใช่ไหมเราเหลือแต่ไข่ขาวเราเราไม่จับมันจะหนึบหนึบหนึบมือนะนุ่มๆหนึบหนึบนุ่มๆหนึบหนึบนะแต่ถ้ามันจับแล้วมันยังแข็งกระด้างนะเอามือลูบแล้วมันก็ยังแข็งกระด้างแสดงว่าพระเก๊หรือว่าพระ ไม่ถึงยุคนะไม่ใช่เป็นพระวัดระฆังนะตีเป็นวัดอื่นไปก็ได้นะ ถ้าเป็นวัดระฆังนะลองเอามือนะมือ จับจับหรือว่าลองสไลด์ดูนะจับแล้วสไลด์มันนิดเดียวนะ ผิวมันก็จะเปิดหรือว่ามันจะเรียบทันทีนะแต่ถ้าเราเอามือแตะ แตะดูนะเอามือลูบดูแล้วเอามือลูบลูบลูบดูแล้วมันยังไม่เปลี่ยนแปลงนะมันยังแข็งกระด้างแสดงว่า พระองค์นั้น ถูก น้ำยามานะ หรือว่าเป็น เป็นพระที่ยังไม่ถึงยุคนะ สังเกตง่ายๆนะครับผม จริงๆองค์นี้ ผิวพรรณอย่างนี้นะพระผิวพรรณอย่างนี้ผมก็เคยเห็นมาอยู่ประมาณ เอ่อถ้าจำได้นะสี่ห้าองค์นะแต่อยู่กับผม มีสามองค์นะปล่อยไปแล้วองค์หนึ่งแล้วก็อยู่กับผมสององค์ณปัจจุบันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอ่อ อีกองค์มันเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม มีอยู่ในหนังสือนะ ตอนนั้นผมเช่ามามันอยู่ในมีในหนังสือด้วยแต่ด้วยเหตุผลที่ว่า คนขายไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ก็เลยขอให้ผมกอผิว นะ ผมก็เลยกอกอตามความเข้าใจของผมตากอตามโดยที่ผมไม่ชำนาญนะ ผมก็ไม่ทำทำไม่เป็นแต่ด้วยที่ก็บอกว่าเอ้านะ ผมก็เลยไปกอผิวออกนะกอผิวออกผมคิดว่านะคิดว่า เดี๋ยวผิวมันก็จะกลับมานะ เหมือนเดิม แต่ จนปัจจุบันนี้นะผิวมันก็ยัง ไม่ออกมามันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากเลย เออผมเลยเข้าใจว่าอ๋ออาจจะเป็นเพราะเราล้างเกินไปนะทำความสะอาดมากเกินไปนิดหนึ่งนะทำให้ผิวพระ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ด้านหลังนะ ยังเหมือนเดิมนะครับผมผมเอาออกแต่ด้านหน้าอย่างเดียว ไปให้ใครดูนะเอาไปให้หลายคนดูเขาบอกว่าพระเก๊ทันทีเลย ดูสิบตาร้อยตาก็เก๊แต่พอดูด้านหลังบอกโอ้โหเป็นเป็นพระพิจารณายากนะเสียดายนะผมเลยเสียดายมากเลยว่าผมไม่น่าไปกอมากขนาดนั้นนะ คือด้วยความที่ผมคิดว่าพระสมเด็จถ้ามันแท้ยังไงก็แท้เดี๋ยวผิวมันก็จะขึ้นมาใหม่นะ ที่เป็นคราบสีน้ำตาลนะคราบสีน้ำตาลที่ ปกคลุมพระเนี่ยนะ อืม ผมเข้าใจว่ามันจะเกิดขึ้นมาแต่ด้วยที่ผมล้างไม่ดีนะใช้น้ำหลายๆอย่างนะล้างเพื่อให้มันสะอาดเกินไปมันก็เลยไม่เกิดเสียดายมากองค์นั้นนะปัจจุบันก็ยังอยู่กับผมนี่เป็นอีกองค์หนึ่งนะองค์นี้ผิวดีนะเนื้อก็ประมาณนี้ที่จริงขึ้นขึ้นมาอย่างนี้มันเป็นผิวน้ำมันตังอิ๋วนะที่ออกเป็นคราบสีเนี่ยนะน้ำมันตังอิ๋วแดงนะ นะจะขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ จะมีมวลสารนะมวลสารก็ จะเห็นก็ เรียกว่าหรือว่าศัพท์ทางวิชาการเขาน่าจะเรียกว่าเม็ดเม็ดพระธาตุนะ ที่นี่เป็นขอบข้างนะครับผมจะมองเห็นขอบข้างจะก็จะเกิดเป็นรอยปีรอยนะจะเห็นปีๆอย่างนี้นะครับมือผมอาจจะสั่นๆหน่อยนะบางทีท่านอาจจะตาลาย คือ เนื่องจากนะ มือมันก็อย่างนี้แหละคือมัน สั่นๆมันก็เป็นการบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรานะ <coughs> มันก็เลยทำให้เกิดเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็องค์นี้จริงๆก็จะมองเห็นว่าเป็นเม็ดแดงนะเม็ดแดงนี่ ตามตำราเขาบอกว่า จากเนื้อซุ้มกอนะซุ้มกอหักปนไม่คงไม่ใช่อิฐนะ เพราะเนื่องจากกรรมวิธีในการสร้างสมัยก่อนนี่ท่านสร้างด้วยมือสร้างด้วยความปราณีต นะท่านสร้างเพราะตอนสมัยท่านเป็นสมเด็จนะ เพราะฉะนั้นการจะสร้างพระของพระเกจิซึ่งเทียบปัจจุบันกับสมัยก่อนคงไม่แตกต่างกันมากนะ ก็ต้องมีการสำรวมนะทั้งกริยาและวาจาทั้ง ท่าทางนะเข้าใจว่าท่าน เวลาพระจะทำอะไรแต่ละอย่างนะถ้าเข้าใจบริบทของพระนะท่านน่าจะนั่งนั่งสวดมนต์แล้วก็น่าจะมีโต๊ะอย่างดีนะโต๊ะนั่งอย่างดีคงนั่งกับพื้นนะนะแล้วก็คงมีอะไรมาวางวางวางแล้วท่านคงอยากเสกแล้วค่อยๆทำไปนะเพราะเนื่องจาก ท่านเป็นสมเด็จนะท่านเข้าใจบริบทพระเป็นสมเด็จนะเป็นสมเด็จและเป็นเกจินะ มันก็จะต้องดูอลังการและดูยิ่งใหญ่นะจะท่านคงไม่ต้องไม่ได้ ใส่อะไรนะเขาเรียกว่าใส่สบงหรือ อังสะเป็นนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็นั่งปั๊มพระมันคงเป็นไปไม่ได้นะสมัยก่อนนะ ท่านเป็นพระสมเด็จนะต้องต้องเข้าใจว่าสมเด็จนี่ต้องนั่งห่มผ้าต้องมีกิริยาวัตรที่งดงามสวยงามนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำน่าจะเป็นการทำด้วยความปราณีตเพื่อให้เกิดศรัทธานะความเลื่อมใสเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องทำนะนั่ง แล้วก็ค่อยๆปั๊มท่านต้องปั๊มทีละองค์ค่อยๆทำนะ เพราะท่านไม่ได้ทำพระเพื่อนะสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะท่านทำเพื่อแจก อุบาสกอุบาสิกาของท่านนะญาติโยมของท่านที่มาร่วมทำบุญที่มาทำบุญ นะ เพราะฉะนั้น เข้าใจว่านะผมเข้าใจว่าท่านน่าจะนั่งในที่อาสนะที่ ถูกต้องตามหลักนะเพราะถ้าท่านเคยไปกราบพระเกจินะจะรู้ว่าเกจิท่านนั่งแบบไหนอย่างไร แล้วที่สำคัญเมื่อยุคสมัยร้อยกว่าปีร้อยสี่สิบกว่าปีนะ ท่านสร้างพระนะแล้วเป็นสมเด็จด้วย แล้วเจ้าขุนมูลนายระดับเจ้าพญามีอะไรเยอะแยะนะที่จะต้องมานั่งอยู่ตรงนั้นมีลูกศิษย์มีลูกหานะ ท่านคงไม่นั่ง ใส่สบงตัวเดียวแล้วก็อังสะนะคงเป็นไปไม่ได้ซึ่งสมัยก่อนนะการที่จะทำพระแต่ละองค์ท่านก็ต้องนั่งสวดนะสวดเสร็จก็ต้องนั่งสมาธิเพื่อปรับนะอารมณ์นะ เพื่อทำให้เกิดสมาธิแล้วถึงนั่งนะนั่งปั๊มพระนะแล้วท่านก็ค่อยทำนะ ทำเท่าที่จะทำได้นะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ และก็ไปถามหลายคนนะถ้าท่านเขาเขาเข้าเข้าใจนะท่านเคยไปหาพระผู้ใหญ่ไปหา กับเกจินะท่านจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าท่านทำเพื่อจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารไปจ้างโรงงานทำนะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้น การสำรวมกริยามารยาท วาจานะผมว่าท่านน่าจะนั่งในที่อาสนะที่ดีๆเพราะไอ้เม็ดมวลสารต่างๆย่อมดีย่อมถูกคัดสรรมาอย่างดีไม่ใช่ว่าท่านทำมั่วๆนะไอ้ที่มีก้านธงก้านธูปเพราะท่านเอาขี้เถ้านะขี้เถ้าจากผงธูปตามวัดต่างๆแล้วท่านเอามาผสม นะไม่ใช่ว่าท่านนั่งทำอยากจะทำอะไรก็ทำนะ ท่านเป็นพระสมเด็จนะไม่ใช่หลวงตา ไม่ใช่เณรน้อยนะ เพราะฉะนั้น หลายตำราที่เข้ามาดูผมอ่านดูมันก็บางทีไปถามอาจารย์ถามพระท่านบอกว่าท่านรัเป็นพระสมเด็จนะระดับนั้นแล้วก็จะมานั่งอย่างนี้เหรอใต้ต้นไม้ คงไม่ใช่ ท่านก็ต้องนั่งในอาสนะที่ดีนะ เพราะอย่าลืมว่าในระหว่างที่ท่านนั่งอยู่นั้น ต้องย่อมมีคนไปมาหาสู่เสมอและก็ต้องมีมัคคทายกนะอุบาสกหรือลูกศิษย์ลูกหาคอยนั่งคอยดูแลตลอดเวลาเพราะท่านคือสมเด็จ นะ เป็นพระที่ คนในวังนะคนในวังเข้าหาตลอดเวลาและก็มันไม่ห่างจากวังเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้น พระที่ท่านทำแต่ละองค์ ย่อม นะ ย่อมตั้งใจทำทำเพื่อ ให้คนเอาไปใช้แล้วให้ได้ผลนะ ให้ได้พุทธคุณ นะ อย่างที่ท่านต้องการจะทำให้เกิด ตามที่ท่านเสกลงไปนะ ส่วน จาก เปลือกหอยนะพวกเปลือกหอยทะเลนะก็โอเค นะ ถึงพระองค์นี้ดูนะครับผมก็จะเห็นความเก่านะมีความ ละเอียดนุ่มนะ นวล ดูแล้วมันสบายตานะ เป็นเป็นมันวาวนะในบางครั้งมันก็จะเป็นฝ้าขาวๆ ปกคลุมบ้างนะแล้วก็มี สีน้ำตาลคุมอีกครั้งหนึ่งนะ มี มันผสมปนเปกันนะนะ แล้วก็จะมองเห็นการแตกลายงาเบาๆบางๆบางๆบ้างนะ แล้วก็แตกแบบใหญ่ๆเป็นเส้นเป็นเส้นนะที่มองเห็นนะไม่ได้ลงกล้องก็จะมองเห็นนะ นอกนอกจากนั้นก็ จะเห็นเม็ดนะเม็ดพระธาตุเนี่ยกับข้างๆบางทีก็แยกตัวออกมานะออกมาพ้น จากขอบพ้นจากพิมพ์พระนะ ก็จะมองเห็นโผล่ออกมานะเห็นชัดๆนะนะ ก็พยายามนะครับผมเปิดในหนังสือนะ พระผิวพรรณอย่างนี้นะผิวพรรณอย่างนี้ผม ท้าย ท้ายวิดีโอผมก็จะไปให้ดูว่ามันมี เป็นของสปิริตก็มีนะผมพอดีผมไปค้นเจอพอดีผิวพรรณอย่างนี้พอดีไปเจอในหนังสือสปิริตนะผมก็เลยเอามาต่อท้ายก็ดูให้จบนะครับผมหรือดูไม่จบก็ เลื่อนไปดูท้ายสุดเลยก็ว่าอ๋อผิวมันมีนะผิวอย่างนี้ก็มีนะพระผิวอย่างนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะดูง่ายๆดูสบายๆนะ แล้วก็ที่มุมแขนนะแขนด้านซ้ายก็จะเป็นรูโบนะเป็นมวลสารที่มันยุบตัวลงไป เข้าใจว่านะผมเข้าใจเองนะเข้าใจว่าเป็นเกสรนะเกสรดอกไม้นะ จุดดำๆเนี่ยนะก็จะเป็นน่าจะเป็น เกสรหรือว่าเป็นกล้วยนะผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสันทัดเรื่อง มวลสารเท่าไหร่แต่เข้าใจว่านะไอ้ที่ขาวขุ่นขาวใสผมรู้ว่ามันเป็นผงอิทธิเจนะ ก็ผงมหาราช ประมาณนี้นะผมก็จำไม่ค่อยได้ นะ ก็จะมองเห็นบางทีก็จะเป็น เนื้อมวลสารมันผุดเนี่ยนี่นะครับที่มองเห็นมันเนื้อมวลสารนะมันมันผุดขึ้นมามัน มัน ออกตัวมาจาก ดีดตัวออกมาจากเนื้อพระนะทำให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะมองเห็น มองเห็นได้ชัดเจนนะครับผม ซึ่งมวลสารตัวนี้นะ มันไม่ได้แข็ง มันไม่แข็งนะ ผมเคยเอา เอ่อเอาเข็มเอาเข็มทิ่มมันก็เข้านะองค์นี้องค์นี้เดี๋ยวก็จะดูขอบข้างอ่ะ ผมก็เคยเอาอะไรไปจิ้มจิ้มดูนะแล้วก็เอามือเอามือไปลูบๆมันก็หายไปนะผมเลยเข้าใจว่าอ๋อ มันเป็นผงนะมวลสาร นะผงวิเศษนะ หรือว่าบางท่านก็จะเรียกว่าเป็นเม็ดพระธาตุ ก็ได้นะ ก็ขอ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะนะ แล้วก็ตาแล้วแต่มุมมองว่าจะมองว่า เป็นอะไรแต่ที่สำคัญนะ มันต้องเป็นเนื้อที่อ่อนนุ่มนะ ถามว่ามันไม่ใช่ต้องไม่ใช่ก้อนหินนะ ถามว่ามันมีก้อนหินไหมมันก็อาจจะมีนะผมเคยเจอแข็งๆอยู่แต่มีไม่เยอะ เท่ากับผงมวลสารนะมวลสารวิเศษนี่ผมเคยผมเจอเยอะแล้วผมลองไล่จิ้ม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 ดูมันก็เข้านะเข้าเข้าเข้าไม่ผมก็เลยจิ้มนิดเดียวนะจิ้มพอให้มันรู้อ๋อมันเป็นมวลสารจิ้มพอนี้แล้วก็มือถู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 แค่นิดเดียวมันก็เรียบ นะ จะสังเกตว่าตรงไหนที่มันโดนมือนะผมแค่จับนะที่จับมันก็ฉ่ำที่ผมผมไม่อยากจะจับนะถ้าจับแล้วมันจะฉ่ำ มันจะฉ่ำขึ้นเนื้อเนี่ยเห็นไหมมองของมันมันจะฉ่ำขึ้นเนื้อตรงไหนที่มันไม่ไม่โดนจับนะมันก็จะไม่ค่อยฉ่ำนะก็จะมองเห็นว่าเป็นเนื้อขาวใสๆวาวๆนะ แต่ถ้าตรงไหนที่พอจับแล้วมันจะฉ่ำทันทีฉ่ำเหมือนอะไร คงนึกภาพออกนะครับ ฉ่ำเหมือน อ่ามันนะมันเชื่อมนะมันสำปะหลังเนี่ยแหละน่าจะเป็นเออมันสำปะหลังเชื่อมนะมันจะฉ่ำอย่างนั้นเลย นะไม่ต้องเอามาแตะไม่ต้องเอาไปใส่เหงื่อนะครับผมผมเห็นบางคนนะโอ้ไปใส่เหงื่อใส่เหงื่อไม่ต้องถึงขนาดนั้นการใส่เหงื่อเป็นการทำให้มันมันฉ่ำก็จริงเป็นการหลอกตัวเองนะเป็นการหลอกว่าต้องใช่ ใช่แล้วต้องไปใส่ใส่เหงื่อนะเพื่อให้มันเกิดฉ่ำๆมันไม่ใช่นะครับผม คือผ้าแค่มันไม่ไม่ต้องไปโดนเหงื่อโดนอะไรแค่มือเราจับธรรมดาเนี่ยนะจับธรรมดาเนี่ยนะมันก็ทำให้พระมันฉ่ำแล้วนะถ้าเก่าถึงยุคถ้าเก่าไม่ถึงยุคต่อให้จับจับฉ่ำๆนะบางทีไปหยอดน้ำมันอีกนะ บางคนเอาไปหยอดน้ำมันไปใส่อ่าเพื่อจะให้มันเหลืองๆก็ไปใส่อะไรขมิ้นบ้างนะเอาไป หยอดน้ำมันเอาพระไปทอด นี่นะมันก็เป็นประมาณนี้นะ ก็มีคือองค์บางทีมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ คือทำ นะอันนั้นก็ไม่ว่ากัน จริงๆองค์นี้ด้านหลังจะมีคราบสีน้ำตาลเต็มหลังหมดเลยนะเต็มมากเต็มกว่านี้เยอะเผอิญผมเอาที่รองนะที่รององค์พระนะที่รองนะ รองอยู่ในกล่องพระนะผมเอามาปัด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 ออกนะ ปัดออก เพื่อ จะได้ให้เห็นเนื้อพระเห็นมวลสารของพระเพราะผมองค์นี้ผมเข้าใจแล้ว ว่าเมื่อก่อนผมล้างนะล้างด้วยน้ำล้างด้วยหลายอย่างนะทำให้มัน มันไม่ขึ้นมาใหม่องค์นี้ผมลองปัดนะทิ้งไว้ประมาณสักปีหนึ่งหรือว่าสองปีมันก็จะขึ้นมาใหม่นะวางไว้นิ่งๆนะไม่โดนมือเนี่ย มันจะออกอ่าเป็นคราบสีน้ำตาลนะอย่างที่มองเห็นนะครับมันจะผุดขึ้นมาจากเนื้อพระนะมันจะมองเต็มไปเลย แต่แค่เราเอามือถูๆก็ออกนะไม่ต้องเอาเนี่ยผมก็เอาแต่มันมันเยอะหน่อยผมเราปัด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 เพื่อไม่ให้เกิดมันมากถ้าโดนมือมันจะมันเนี่ยมันจะฉ่ำ จะมองไม่เห็นพอมันฉ่ำแล้วมันจะเหมือนพระเก๊นะพระเก๊นี่มันจะมองนะอย่างนี้เนี่ยนะครับผมที่เห็นไหมครับผมเนี่ยกินแม้กระทั่งมวลสารนะเห็นรอยนี่ไหมครับผม นี่เป็นรอยอ่า น้ำมันตังอิ้วนะครับผมรอยน้ำมันตังอิ้วเมื่อมันมีคราบมีอะไรมาแตะตรงนี้ น้ำมันตังอิ้วกินมวลสารเลยนะครับผมเห็นไหมครับผมเนี่ยที่ผมหยุดไว้ดูนี่แหละครับกินมวลสารถึงขนาดนี้ นะแสดงถึงความเก่านะ มันเก่าโดยธรรมชาตินะครับมันผุดขึ้นมาแล้วมันมี ผมเข้าใจว่ามันไอไอตัวน้ำมันตังอิ๋วมันติดอยู่ทีนี้มองพอถึงนานเวลามันสามารถกินเนื้อกินเนื้อพระได้แม้กระทั่งมวลสารนะ มวลสารเนี่ยจะมองเห็นใช่ไหม จริงๆมันด้านหน้าก็มีนะด้านหน้ามันก็มีคราบเป็นคราบเลย มันกินเข้าไปในเนื้อพระเลย หลายคนหลายคนนั้นดูคนนั้นดูเอามือไปแตะบ้างเอาอะไรบ้างเอาไปมาหายนะ มันลบหายไปเฉยเลยจริงๆมีทั้งด้านหน้าด้านหลังและก้อนใหญ่ๆแล้วมันมี น้ำมันตังอิ๋วเข้าไปเกาะแล้วก็กินเข้าไปในเนื้อพระนะบางคนก็เข้าไปดูให้พวกดูนะพวกก็ดูว่ามันกินลึกแค่ไหนก็ลองมือแตะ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  เอามือลูบลูบลูบถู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 นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอยย่นรอยอะไรเลยขนาดมวลสารยังรอยย่นแล้วนี่ก็รอยฉ่ำนะครับเนี่ยมันจะฉ่ำเห็นไหมครับบางจุดมันก็จะฉ่ำแล้วก็จะเปลี่ยนที่ฉ่ำนะ ที่ผมไม่อยากเอามือจับด้านหลังเอาขัดไอ้นี่ออกนะเนี่ยสีเป็นสีน้ำตาลครับสีน้ำตาลที่มันเต็มหลังนะ ผมก็เลยใช้นี่ปัดออก ค่อยๆปัดปัดเคลียร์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 ปัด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 ลุบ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 ออกนะเพื่อจะให้เห็นมวลสารนะบางทีมันจะขึ้นมันนิดๆเนี่ยที่ขึ้นมันมันที่มันวาวๆนะ ที่แบบวาวเนื่องจากอ่าผมใช้ ที่รองพระนะปัดออกเนี่ยครับมันจะ วาวๆเพราะผมเอาปัดปัดเพื่ออย่าให้เห็นเนื้อในพระ นะ เนื้อในว่าเป็นอย่างไรเนี่ยจะเห็นก้อนมวลสารชัดๆนะครับผมจะเห็นก้อนนะนี่แหละคือก้อนมวลสารมันจะชัดๆนะมองดู เนี่ย ก็จะเห็น เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เต็มด้านหลังนี้ก็เต็มนะเต็มเยอะมากเยอะกว่านี้อีกเยอะแยะผมเอาปัดเนี่ยครับเนี่ยมันจะขึ้นเห็นไหมครับมันจะขึ้นมันมันวาววาวที่มันวาวหนึ่งมันโดนแสงของกล้องแฟลชนะผมใช้แฟลชถ่ายแล้วตรงนี้มันแตกหน่อยหนึ่งที่มันแตกเพราะอะไรผมทำร่วงหลุดมือนะร่วงหลุดมือก็แตก ปักอะไร ตั้งใจว่าอย่าเอาไปซ่อมนะ ชิ้นส่วนไปเอาใส่กล่องคนนั้นจับคนนี้จับไปโน่นไปนี่มาไปแล้ว คุณลุงแกไม่อยู่ก็เลยไปได้ไปซ่อมแล้วเก็บไว้ในกล่องคนนั้นคนนี้ดู เอาไปเอามาผมเอาไปวางนะหายครับชิ้นตัวนี้หายโอ้ชิ้นตัวนี้หายชิ้นนี้ชิ้นละเป็นแสนเลย ผมละปวดหัวเลยว่านะนี่ไงด้านหลังนะครับผม เนี่ยเป็นพระที่สปิริตก็ลงเนื้อเนื้อเหมือนกันนะผิวเหมือนกันนะนะผิวเหมือนกันเนี่ยครับผมเอามาลงให้ดูนะว่ามันมีผิวเหมือนกันนะนะ เนี่ยครับผมเป็นแต่นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะ นี่แหละครับผม แต่ของผมก็มีประมาณนี้นะเยอะประมาณนี้แหละแต่ใช้กล้องเวลาผมส่องส่องแล้วมัน ใช้กล้องอ่าใช้แฟลชนะถ่ายนะ ใช้ลงแฟลชมันก็เลย จะภาพมันก็เลย น้ำมันตังอิ๋วคาบมันก็เลยน้อยไปหน่อยไม่เหมือนนี่นะนี่สวยครับองค์นี้ก็สวยมากเลยในสปิริตนะครับผมก็ไปหาดูได้นะ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ